ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ชุดพิมานมาศพลัสหน่วยละ 50,000 บาท รวม 600,000 หน่วยอายุสลาก 2 ปี อัตราผลตอบแทนหน้าสลากสูงสุดร้อยละ 1.25 ต่อปี เมื่อฝากครบกำหนดลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด 3 ล้านบาทตลอด 24 งวด การันตีถูกรางวัลเลขท้าย 1 ตัว มูลค่ารางวัลละ 100 บาท ทุกงวดเมื่อฝากตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไป และยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ยและเงินรางวัลอีกด้วย ทั้งนี้ธนาคารเปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ชุดพิมานมาศพลัสตั้งแต่วันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2566 เป็นต้นไป โดยให้สิทธิ์กลุ่มลูกค้ารายย่อยที่ต้องการซื้อสลากในวงเงินไม่เกิน 5 ล้านบาทภายในกรอบวงเงินรวมทั้งสิ้น 10,000 ล้านบาท เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการออมรับผลตอบแทนดี มีโอกาสถูกรางวัลสูงให้กับบรรดาลูกค้ารายย่อยมากขึ้น โดยลูกค้าสามารถซื้อสลากผ่านทางช่องทาง Mobile Application GHB All Gen GHB All และธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ เริ่มออกรางวัลครั้งแรกในวันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage รวมทั้งติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application GHB All Mobile Application GHB All Gen และที่ www.ghbank.co.th
สมาคมนักศึกษาเก่ามช.กรุงเทพ สมาคมนักศึกษาเก่ามช.และสมาคมชมรมศิษย์เก่ามช.คณะต่างๆ ขอเจิญจวนศิษย์เก่าลูกจ้างมช.ทุกท่าน ร่วมงานรดน้ำดำหัวคณาจารย์อาวุโส ในงานลูกจ้างร่วมใจสุมาคารวะ วันเสาร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2566 วันงานมีการมั่วจำหน่ายอาหารและของพื้นเมือง ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งเป็นต้นไป ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์สปท.วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอ ถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดง กรุงเทพ งานนี้บริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงานเจ้า สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมงานตามภาพที่แนบมานะเจ้า
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ